สวัสดีครับ Aoo Run ครับ ตอนผมวิ่งได้ครบ 5 ปีนะครับ ผมเคยเขียนซีรีส์เอาไว้เรื่องหนึ่งครับ ชื่อซีรีส์ว่าปัจจัตตังครับเนี่ยคำนี้ครับ ปัจจัตตัง ตั้งใจว่าเอาไว้รวบรวมเรื่องราวในตลอดเส้นทางการวิ่ง 5 ปีที่ผ่านมาตอนนั้นนะครับ เป็นบทบันทึกหนึ่งเผื่อว่ามันจะมีประโยชน์กับตัวเราและคนอื่นนะครับ ตอนนั้นผมเขียนไปได้ตั้ง 16 EP นะครับ รวมความยาวก็ประมาณ 31 หน้า A4 ครับ ในคลิปนี้ผมจะไม่ได้มาเล่าอะไรยาวๆงั้นครับ แต่ผมจะมาเล่าอะไรที่มันกระชับกว่านั้นครับ ให้มันสั้นๆ ไอ้ 5 ปีที่ว่านั่นน่ะ <coughs> ผมแบ่งสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยังไงบ้างคืองี้ครับ ปีที่ 1 ครับ สร้างฐานครับ เหมือนลงเสาเข็มบ้านนะครับ ก็คือหัวใจ endurance กล้ามเนื้อครับ อันนี้คือฐานรากที่สุดนะครับ ปีที่ 2 ตกแต่งภายในครับ interior design ครับ คือการค่อยๆไต่ระยะครับ ปีที่ 3 ลองอะไรใหม่ๆครับ ก็คือฝึกซ้อมแดด ซ้อมฝน ซ้อมหนาว ซ้อมอดนอน สะสมระยะมากขึ้น แล้วก็เป็น Mr. Yes Man ก็คือว่าเอาหมดครับ ไปไหนใครชวนระยะไหนที่ไหนยังไง ไปหมดครับ กลุ่มไหนทักมาไปหมด บางทีก็ขอเขาเข้ากลุ่มเพื่อไปร่วมกิจกรรมโน้นนี้นั้นครับ ปีที่ 4 ครับ <coughs> ชื่นชมตักตวงความสุขนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นผลของปี 3 ก็คือไปไหนระยะไหนเราได้หมดครับ เมื่อไหร่มาได้หมดครับ no condition ไม่มีเงื่อนไขใดๆว่า โอ๊ยระยะนี้ฉันกลัว โอ๊ยต้องวิ่งข้ามคืนฉันกลัว โอ๊ยวิ่งไม่มี service ฉันกลัว โอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยครับ ปีที่ 4 มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ปีที่ 5 ครับ โลดแล่นครับ คือกระดูกจิตใจสภาวะ mentality ต่างๆ มันเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วครับ วิ่งได้ไม่เท่ากับวิ่งเป็นครับ ผมพบว่าตลอดทั้ง 5 ปีนั้นของผมอะมันมีสิ่งที่เกิดขึ้นในการวิ่งมากมายมหาศาลให้ผมเรียนรู้ไม่จบสิ้นเลยครับ ไม่มีเลยที่จำไม่ได้เรื่องไหนสักเรื่อง ไม่มีเลยที่จะเป็นสีเทาๆลางๆ แต่จำได้แม่นว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างในตอนไหนนะครับ เพราะสิ่งเหล่านั้นน่ะมันย้อนกลับมาใหม่ได้ทุกเวลาในชีวิตการวิ่งเราครับ แม้แต่ในปัจจุบันนี้ เราหัดวิ่ง เราพัฒนา เราแข็งแกร่งขึ้น แล้วเราก็บาดเจ็บครับ แล้วเราก็เริ่มใหม่ครับ วนลูปอย่างเงี้ยครับ มันวนไปเหมือนชีวิตคนเราทุกประการเลยครับ สุขเศร้าทุกข์มี happy ร้องไห้กลับมาสุขใหม่อะไรเงี้ยครับ บางทีก็ไม่ครบลูปหรอกนะครับ เช่นว่า หัดยังไม่ถึงไหนเลยครับ เจ็บซะแล้วกลับไปเริ่มใหม่ หรือกำลังจะพีคนะครับกำลังจะแข็งแกร่งละ เจออะไรเข้ามาทำลายอุปสรรค กลับไปเริ่มใหม่อีกอะไรเงี้ยครับ มันไม่ได้ครบลูปไปซะทุกรอบครับ อีกมุมหนึ่งก็คือ แข็งแกร่งไปนานซะจน ไม่รู้จะวิ่งไปหาอะไรแล้วก็มีครับ วิ่งจนไม่รู้จะวิ่งไปหาอะไรแล้วก็แบบหมดความ motivation หมดความบันดาลใจหมดทุกอย่างอย่างเงี้ยครับ หมดเนี่ยครับ ผมมาบอกเพื่อนแค่นี้เองครับว่า ชีวิตการวิ่งของคนเราครับ มันยาว สำหรับผมไม่ได้ดูกันตรงที่ อายุปีครับ แต่ดูกันที่ความลึกครับ <coughs> ผมวิ่งมา ไม่ได้นานไปกว่าใครครับ ที่วิ่งมาเป็น10ปีอะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมก็ค้นหาอะไรของผมไปตามทางตามแบบของผมนะครับ นั่นแหละครับ การวิ่งคนเรามันถึงแตกต่างกันครับ เหมือนงานศิลปะชิ้นหนึ่งใน <coughs> พิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ยครับ หรือเหมือนของสักชิ้นเอามาตั้งไว้ในห้องให้คน10คนมามองแล้วก็มาวาดมันนะครับ ทุกคนวาดออกมาไม่เหมือนกันหรอกครับ ตีความไม่เหมือนกันหรอกครับ นั่นแหละครับ การวิ่งครับ